คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ
ผมไม่คิดว่ารู้จักกันนะ
โอ้ย
โอ้
อยู่วงการนี้ไม่รู้จักพี่ริว
นี่เขาอายุ
ใช่ไหม
เท่ากับผมแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
ริวจิตสัมผัสใครไม่รู้จัก
ก็แล้ว
ริว
ใช่
ฟัน
ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเรื่องผี
อ๋อคนละคน
วิญญาณ
อะไรงานเยอะมากเป็นร้อยล้านนะ
ไม่ถึง <laughs> เอาง่ายๆเอาแค่หลังละล้าน
อ่า
ก็สิบกว่าล้านที่มันหายไป
สิบกว่าล้าน อ่า
ฮัลโหลริว เออริวอยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านไหม กลับจากเหนือแล้วใช่ไหม เออ ก็จะเข้าไปหาหน่อยไปทำคอนเทนต์หน่อย เออคิดถึงแหละ ฮะ อ๋ออยู่อ๋ออยู่ร้านจักรบุ๋มใช่ไหม ร้านอะไรวะร้านกะเพราควายอ๋อเคยไปเคยไป
ไป
อ๋อ
สะดวกไหมอ่ะไปได้นะ
ไปได้ไปได้
สะดวกไหม โอเคประมาณเดี๋ยวนะ จากนี่ไป
ห้ามสั่งเผ็ดนะเอาพอดีพอดีห้ามสั่งเผ็ด
ประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงถึง
เออเออเออไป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 
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกัน โอเคโอเคบอกแจ็คกระบุ๋มด้วยอ่าทำเขาเรียกอะไรวะกินข้าวไหม
ทำข้าวรอเลย
ไปทำทำกับข้าวให้รอเลย
กินข้าวไหม
กินดิ
เออบอกแจ็คกระบุ๋มด้วย
หิวด้วย
เออเออบอกแจ็คกระบุ๋มทักข้าวไว้รอเลย เออไอ เผ็ดเผ็ดเอาไปเผ็ดเลยชอบชอบ
เอาเนี่ยไอ้ที่บอกไฟแก่นะ
เออควายแก่ควายแก่แจ็คกระบุ๋มรู้แจ็คกระบุ๋มมันรู้ โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันเพื่อนเออ นะ
นะ
เดี๋ยวไปหามันที่ อะไรวะ ร้านกะเพราไฟลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
อ่า
นะ
อ่าอ่า
อ่ะก่อนที่จะไปสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับมานีชาแนลครับอยู่ที่สามขา
อะไรครับ เดี๋ยว อ่าไอ
เดี๋ยวเรื่องช่องใหม่ช่องใหม่ช่องใหม่
เอาเนี่ย
ช่องอะไรช่องอะไร
อันนี้จิ๋วเพอร์เฟกครับผม
จิ๋วว่าเฟซฝากติดตามจิ๋วด้วยนะครับตอนนี้ทำช่อง ยูทูป ช่องใหม่แล้วก็ TikTok ด้วยเนาะ
ใช่
อันนี้เดี๋ยวค่อยฝากกันตอนนั้นแล้วกันเออตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่แต่ตอนนี้ไปก่อนได้ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ไปก่อนได้ไหม
คือตอนนี้ ใจเย็นๆสิ
เฮ้ยกูปวดเยี่ยว สวัสดีครับ
เออไปเยี่ยวก่อนเลยไปเยี่ยวก่อนอ่ะนะครับอย่างที่คลิปที่แล้วนะครับผมเคยบอกไว้นะว่าตอนนี้อ่าเขาเรียกว่าบิลลี่เราทำคลิปเกี่ยวกับสร้างบ้านอยู่ในไซต์งานอยู่ในป่าเนี่ยหลายๆคนนี่เขาอาจจะเบื่อ
ใช่
นะครับผมก็เลยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตามหาเพื่อนไปหาเพื่อนเพื่อนแต่ละคนของผมเนี่ยอย่างอย่างที่บอกนะว่าหลากหลายอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างค้าขาย นักร้องนักแสดงนะ
ใช่ใช่
นางเอกพระเอกมีหมดในกลุ่มของพวกเรานะ
มีหมด ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ไปหาเพื่อนโตเนาะเพื่อนโตที่อยู่เอ่อเขาดูแลตลาดนัด ที่คลองแปดนะครับแต่วันเนี้ย อี พี นี้นะครับผมมาหาเพื่อนผมเพื่อนผมที่บอกไปที่ผมโทรหานะครับคุณริวนะฮะคุณริวอาทิตย์นะครับพระเอกยุคเก้าสิบเนาะ
อ่า
สมัยก่อนเขาเป็นไง
โอ้ยรอ
อ่า
รอมาก
อะไรไวไลท์ไฮสคูลก็ดีเนาะเขามีผลงานเยอะแยะเนาะอยู่
หัวไม่ล้านด้วย อ่า
อาร์ เอส สมัยก่อนนะครับตอนนี้ก็ เป็นเพื่อนกันเนาะก็ไม่ได้เจอกันนานเลย
คือพูดพูดง่ายๆแบบว่าไปพบใครนะคือว่าหลากหลายหลากหลายคือแบบว่าถ้าเกิดอยู่จุดเดียวเนี้ยคือแบบมันก็
อ่าหลากหลายครับผม อ่า
ทำให้คนอื่นก็ดูว่ามันมันเซ็ง
ถูกต้องถูกต้อง
มันเซ็งก็คือหลากหลายไง
คราวนี้บิลลี่ จำวันที่เราเอารถไปชนได้ไหม
ไม่ได้
วันนั้นนะครับรุ่งขึ้นอีกวันกลางคืนเนี่ยผมเอารถไปชนเนาะเอาฟอร์จูเนอร์สีดำนะครับที่ผมทำคลิปไปแล้วนะฮะ วันนั้นนะที่เอารถไปชนเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมนัดกับริวไว้
เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว <laughs> นะครับผมนัดนัดกับริวไว้เพียงแต่ว่าเราเอารถไปชนก่อนแล้วเกิดอุบัติเหตุก่อนเนาะ
อ่า
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้มาหากันว่างั้นเถอะ
ใช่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 
ริวกลับจากเชียงใหม่พอดีอ่ะเพราะฉะนั้นไปดีกว่าร้านจะกระบุ
อ่า เอาพูดง่ายย้อนหลังมาหา
อ่ะเดี๋ยวเราไปหา
มาหาเลย
เราจะไปยังไงโดดไปได้ยังไง
นะ
แล้วแต่
อ่ะทางนั้นเราไปเลยไปไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยเหนื่อยเว้ย
เขายอกเลยถึงแล้วนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้านกะเพราควายอีกแล้วเราเคยมา สองสามรอบแล้วนี่
เป็นยังไง
แล้ว
เร็วเร็วจังเว้ย
อ้าวพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เอ่อจักรบุ๋มอยู่นะฮะ
อ๋อครับผมอยู่ท่าใจครับผม
อ๋อ
อ๋อเชิญเข้าทางนี้ครับ
อยู่ข้างในอ๋ออยู่ในบ้านแล้วครับ
ครับเข้า
วันนี้เมื่อสักครู่นี่ผมโดนอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับอยู่ครับผม
ริวอาทิตย์นะฮะ
ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับพี่
ครับ
เข้าในนู้นเนาะ
ครับผมเข้าทางนี้
ไปไปไป
ห้ามโดดห้ามโดดนะ ไม่โดดแล้วกูปวดแขนกูข้างนี้มากเลย
เราเราใช้วิชาตัวเบาลงมาเออ
กระโดดบ่อยเกิน
เหนื่อย
ไปไป
ปวดแขนแล้ว
ไฟนั้นก็กระโดดไฟนี้ก็กระโดดอีกแล้ว
อร่อยนะโอ้โห
อ๋อ นี่ไง
โอ้ยโดดซะเหนื่อย มาดีๆขี่รถมาก็ไม่มา
ใส่ใบอะไร
กระโดดทำไมล่ะ
อ้าวริว
ไปลาไปลาเอ้า
แล้วก็ผมริวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอ้พร้อมเลย
เตรียมไม่ให้
แอบพร้อมเลยเป็นไงล่ะ
หนึ่งนั่งเลยนั่งเลย
มามา
มาเร็วมาเร็ว
นี่ทำทำรอไว้เลย ทำรอไว้
ครับเมื่อกี้โทรบอกริวแล้วนี่
อ่า
อร่อยมาก
ทีเด็ด
มากี่รอบแล้วเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่คิดว่ารู้จักกันนะ
โอ้ย
โอ้
อยู่วงการนี้ไม่รู้จักพี่ริว
นี่เขาอายุ
ใช่ไหม
เท่ากับผมนะเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
ริวจิตสัมผัสใครไม่รู้จัก
ก็แล้ว
ริว
ใช่
ที่สฟัน
ไม่ใช่ครับ
อันนั้นเรื่องผีเรื่องวิญญาณ
อ๋อคนละคนนะ
อะไร
อ่า
เดี๋ยวจะครับผมริวผมอย่างนี้ครับ <coughs> อย่างนี้ฮะคือที่เรานัดกันไว้ก่อนที่ผ่านมา
อ่า
จะกระผมด้วยแหละ
ครับ
อ่าจริงๆเราเราเกิดประสบอุบัติเหตุ
ได้รับอุบัติเหตุ
ได้รับอุบัติเหตุ
ใครส่งไปให้แฮ่นี่เป็นไงล่ะ
ใครส่งให้
นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปเลยก็ขับรถไปชนว่างั้นเถอะ
อ่า
แต่ช่วงนั้นดื่มดื่มหนัก
อ่า
สุดท้าย
ระมัดระวังนะช่วงนี้
ก็ดีวันนั้นนะทำให้เราได้หยุดได้
ต้องระวังต้องระวัง
แต่ไม่เป็นไร
เออ
ก็ไม่ดื่มเลยวันนั้นตั้งแต่วันนั้นมาก็
หมายถึงว่าตัวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
หมาหมาสองตัวไปบนรถเจ็บ
เนี่ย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 เป็นนี่เป็น
อ๋อ เอานี่ไปด้วยเหรอ
เอ้ย
ไอ้
อันนี้ข้าวเข็มขัดเว้ย
ข้าวเกี่ยวขัด
อ๋อ
อันนี้กินคุรุคุรุคุรุ
ตกลงมา
โอ้โหโชคดี
ไปด้วยเหรอ
ไปไปไปผมตลอดเลย
มาก
ดีดีไหมไม่เป็นไรฟาดเคราะห์
อ่า ฟาดเคราะห์
ฟาดเคราะห์
ฟาดเคราะห์ไม่เป็นไรโหเรายังเจอกันอีกนานพี่
หลังจากนั้นมาใช่หลังนั้นมันก็มีอะไรดีๆขึ้นเยอะเลย
ครับ
ถ้าเกิดรถไม่ชนก็คงจะแย่เหมือนเดิม
อืม
เอาถือว่า
ก็
อ้าวทำไมอ่ะ
ฟาดเคราะห์
อย่างที่เล่าให้ฟังไง
อ๋อ
ก็คืออย่างนี้ <coughs> ผมรับสร้างบ้านเนาะผมก็มีเอ่อเอาสถาปนิกมาเขียนแบบ
อืม
แล้วผมเปลี่ยนสถาปนิกคือ คล้ายๆว่าสถาปนิกคนเดิมเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเวลาที่จะออกออกหน้างานกับเรา
อ่า
มาหาลูกค้ากับเราได้ เพราะว่าเขามีงานประจำของเขาแล้วก็เลยจ้างน้องมาสถาปนิกคนใหม่ ผลปรากฏว่า เขียนแบบไปประมาณสิบเจ็ดสิบแปดหลัง
อืม
ผมไม่ได้งานสักหลังเลย
อ้าว
อ้าว
นั่นน่ะสิ
ดวงไม่จูนกันไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วแต่ละหลังเนี่ยสิบกว่าหลังเนี่ยพอแบบเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้า ไม่คุยกับผม
อ้าว
เอ้า
ทั้งส่งไลน์ทั้งโทร อ่านไม่ตอบโทรไม่รับ
อ้าว
เพราะอะไรฮะ
นั่นสิครับผมก็งงแต่ละที่เนี่ยสิบกว่าสิบกว่าเจ้าเนี่ยสิบเจ็ดสิบแปดเจ้าเนี่ยอยู่กรุงเทพนนทบุรีอยุธยา
ใกล้
เยอะทั้งนั้นน่ะ
นครปฐมไม่ หมายถึงว่าเขาอยู่คนละที่กันเลย
คือมูลมูลค่างานเยอะมากเป็นร้อยล้านนั่นแหละ
ๆอ่า
ไม่ถึง <laughs> เอาง่ายๆเอาแค่หลังละล้าน
อ่า
ก็สิบกว่าล้านที่มันหายไป
สิบกว่าล้าน อ่า
แต่ช่วงนั้นมันก็แย่อยู่พักนึง
โอ
ที่มาตอนที่มาเนี่ยผม
้
อ่า
งานไม่มีเลย
เหรอ
ใช่ พอมาทีหลังเนี่ยเราก็มารู้ว่า ตัดตรงนี้ไปก่อนแล้วกันมันจะพลาดพิงเขาเนาะ
อ่า
ไม่เป็นไรก็คือนั่นแหละดวงมันเขาเรียกว่าดวงดวงมันตกว่างั้นเถอะ
เออ
อ่าพอผมเอาสถาปนิกคนเก่า ที่เราใช้งานกลับมา
กลับมา
งานก็กลับ
ก็ตอนนี้เขียนห้าหลังก็ทำทั้งห้าหลังนี่ก็
ยอดเห็นอยู่ตามอยู่ตามอยู่
นะ ก็ใช่ก็ผมก็ไปได้พอได้งานตรงนี้มาก็มีเงินซื้ออาหาร
อืม
อาหารเม็ดให้
ให้หมา
ใช่
อ๋อ
อ๋อเลี้ยงหมาไว้สองตัว
กูจะล้มมาตอนนี้แหละ
ช่วงนี้ถึงว่าเสียงใสใส
เดี๋ยวนะทำไมหล่อขึ้น
ครับ
ทำไมหล่อขึ้น
ผมผมผมไปไปไป
เนี่ยหน้าเนี้ยคล้ายๆหน้าเดิมเลยนะ
ไป ผมไปอย่างนี้ครับ
ใกล้แล้ว
ใช่แล้ว
ใกล้แล้วพี่ริวพี่ริวกลับมาแล้ว
ผมไป
อ่า
ไปว่างไปว่างเว้นทางทางโลกมา
ไปดูแลตัวเอง
ทางโลกอ๋อเห็นแล้วในที่ออกผมติดตาม
ก็คือผมไปไป
ปฏิบัติธรรม
จะเห็นอยู่
ไปปฏิบัติธรรม ผมไปทำบุญไปไหว้พระ
อืม
ก็ส่วนใหญ่เขาเที่ยวเขาหมายถึงเขาเที่ยวดูธรรมชาติไปแล้วก็ทำบุญทำอะไรของเขาน่ะ
อ่า
เหรอ
ผมจะไปแบบตามวัดวาแล้วผมก็จะไปสวดมนต์แล้วก็ไปทำบุญให้อาหารสัตว์
อ่า อ่ะ
อะไรประมาณ
ผมลืมบอกท่านผู้ชม คืออย่างนี้ครับอย่างที่ผมบอกเนาะตอนนี้ทำ อี พี เกี่ยวกับเพื่อน
ครับ
สองคนนี้ก็เพื่อนเนาะก็เพื่อนเพื่อนในวงการเพื่อนนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละ
เพื่อนเพื่อนเลย ครับ
เหมือนไอ้สองตัวเนี่ยก็เพื่อน
คุณว่าเพื่อนคุณว่าเพื่อนอ่ะ
ไม่ใช่เรียกไอ้สองคน
ครับเพราะฉะนั้น
คนหนึ่งเนี่ยเพื่อน
อย่างที่ผมบอกครับเพื่อนผมเนี่ยมีหลากหลายอาชีพ
อ่า
เนาะก็วันนี้ก็มาหาริวแล้วดีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
จังหวะพอดีที่มาเจอพี่บุ๋มพอดี
เอ่อจังหวะพอดีแล้วจักรผมอยู่ด้วยพอดีเนาะทีแรกก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเพราะว่าไม่คิดว่ารู้จักกัน
ครับ อ่า
อ่ะก็เลยริวมาอยู่นี่ก็พอดีเลยก็
เพื่อนเพื่อนผมเพื่อนสนิท
ถ้าเท้าความมันจะยาว
นี่นี่เพื่อน
ยาวเลย
ยาวเลย
เพื่อนผมเป็นเพื่อนสนิทเขา
<laughs> แล้วอยู่แค่นี้ไม่ไม่ไม่เจอกันเนาะ
ก็พี่ริวอยู่ซอยหกนี่เองแต่ไม่ค่อยได้เจอกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ อ่าอ่า
งานของเรามันไม่ตรงเลย
ใช่ใช่เวลาไม่ตรงกัน
เอาจริงๆจุดนัดพบที่นี่
อ่ะ
ผมก็เพิ่งรู้ว่าเขาอยู่แถวนี้
ครับ
เจอกันแล้วทีนี้สบาย
อ่าอ่า
แล้วตอนนี้งานเป็นยังไงบ้าง
งานใช่ไหม
ตอนนี้ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ
ตอนนี้มีมีมีสัญญาจ้างกี่หลังนะ
สัญญาใหม่นะ
ครับ
ห้า
อ่า
ห้าหลัง
อ่าเข้ามาห้าหลังแล้วตอนนี้แล้วก็
จากที่ไม่มีแล้วตอนนู้นนะ
มีครับจะมาเล็กๆงานเล็ก
หมายถึงนู่นสิบกว่าหลังนะหายไปเลย
ๆหายไปเลย
ไอ้เหี้ย
ก็คือสถาปนิกคนนั้นน่ะคือไม่ได้งานเลยพูดง่ายๆก็พอเอาเจ้าเก่ากลับมาเขียนคือเขาคนเขียนเนี่ยเขาก็จะเขาเรียกว่าอวยเราด้วย
อ่า อ่า
ดันเราด้วยเชียร์เราด้วยอะไรประมาณนั้นน่ะ
คือคือ คือไม่ใช่ว่าที่ไม่มีไอ้ งานไอ้สิบกว่าหลังนั้นไม่ใช่ว่าเราทิ้งงาน
ไม่ทิ้ง
ไม่ไม่ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่
ยังไม่ได้ทำเลย
คุณภาพไม่ดีไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
แต่ด้วยดวงของเรามันตก
เพราะอะไร อ๋
อ่าได้ดวงตก
ดวง
อ
คือมันคลาดไง
อ่าอ่าอ่า
มันคลาดแล้วมันเคลื่อน
อ่าใช่
ช่วงนั้นก็เลยแบบไม่มีอาหารเม็ดให้อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ไม่เป็นไร
เอ้ยช็อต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 เหรอช็อตเหรอช็อตเหรอ
ย้อนแรงหน่อยหรือเปล่า
คือคืออย่างนี้ริวเจ้ากระบุ๋มครับ
ครับ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกดวงกรรมก่อนหรือเปล่าไม่รู้กรรม ชาติปางก่อนกรรมเก่า
กรรมเก่า กรรมเก่า
ก็เนี่ยแล้วเราก็อยู่กันเนี่ยผมก็มันก็อยู่กันอย่างเงี้ย
อืม
มีกินบ้างไม่มีกินก็อยู่กันอย่างเงี้ย
ครับ ผมจำได้คราวที่แล้วเนี่ยไปที่รังสิตใช่ไหม
โอ้นวะไอ้วังน้อย
อ๋อเสร็จยังฮะหลังนั้น
วังน้อย โอ้เสร็จไปนานแล้วครับ
จริงมั้ย
มอบไปตั้งนานแล้ว
นานแล้ว
ทำเร็วมากเลยนะ
นานแล้ว
มอบไปนาน
ที่เร็วไปเนี่ยเราจะเร็วไปได้สักครึ่งเดือนไม่ถึงครึ่งเดือนก็มาบ้านเลยประมาณครึ่งเดือน
ตอนนั้นที่ยังไม่มีกำแพงกำแพงอะไรด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ อันนั้นเสร็จแล้ว
คือส่งงานส่งมอบไปแล้ว
ผมว่าไปแล้ว
มอบไปโอ้ยนานแล้ว
เหรอ
แล้วแล้วหลังหลังจากที่ผมรู้จักคุณหนึ่ง
ต่อ อ่า
ทีนี้ผมก็เลยไปไปไล่ดูเขา
อ่า
ผมจะสังเกตเขาเวลาเขาเขาทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อเขาเขาเขาต้องมีอะไรนะ
เขาจะมาอ่ะ อ่ะ
อ่าได้ได้
อ่า
ใช่ไหม
อ้างบ่อยมาก
อ่าอ่าอันนี้ใน TikTok อันนี้ใน TikTok
ทำทำไมมันต้องอ่ะ
ไม่รู้มันมาเอง
เหรอ
ฮะ
เป็น character
เป็น character เออแล้วถามจักรบุ๋มทำไมมีเมียเยอะ
มีคนเดียว
มีคนเดียว
โอ้โห แล้วอยู่ด้วยไปถามเสียงดังเลยมีคนเดียว
มีคนเดียวมีคนเดียว
เป็นไง
เราเล่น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 
ปฏิเสธเสียงดังเลยมีคนเดียว
เราเล่น
เออ
อ่ะ
แหมแล้วก็อยู่แถวนี้ด้วยนะ
เอออยู่ใกล้ๆเลย
เออเรียกว่าเลี้ยงบอลไม่ปรึกษา
ใช่
ถามพี่หนึ่งก่อน
เลยอะ
ครับ
ในฐานะสมมติว่าเราเป็นผู้บริโภคสองคน
อ่า
อยากจะสร้างบ้าน
ครับ
สักหลังหนึ่งต้อง
อ่า
ต้องมีขั้นตอนไงบ้าง
ขั้นตอนก่อนอื่นอะไรก็ต้องเราต้องพูดเรื่องแปลแบบกันก่อน
อ่า
คุยเรื่องแปลแบบก่อน
ต้องมีที่ก่อนไหม
มีที่ก่อนไง
อ่ะถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่
อันนี้เขารู้เยอะนะ
อ่า
เนี่ยที่ผมคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวอะไรเขารู้เยอะนะ
ถูก
รู้มากด้วยเกี่ยวกับ
ก็ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเอารู้เยอะพออย่าเอารู้มาก
เกี่ยวกับวงการก่อสร้างเนี่ย อะ
เอารู้เยอะพอ
เออ
เออรู้เยอะรู้เยอะเยอะ
รู้เยอะ รอบรู้
อ่า
รอบรู้
ไม่จริงๆแล้วผมผมเนี่ยเคยเคยไปแบบหลังจากที่ไปทำคอนเทนต์ด้วยกัน
วันนั้นคุยกับผมเนี่ยแบบ อืม อ่าอ่า
ทีนี้ก็มีแบบพรรคพวกเขาก็แบบเอออยากจะสร้างบ้านอะไรเงี้ย
อืม
แต่ช่วงนั้นคุณหนึ่งงานเยอะเขาบอกผมใช่ไหมครับที่ก่อนนู้นนานแล้ว
อ่าใช่ งานเก่านะเก็บงานเก่าอยู่สิบ
แล้วก็ยังยุ่งอยู่กับการ
อยู่สิบกว่าหลังตอนนั้นนะฮะเก็บงานสิบกว่าหลังอ่าใช่ใช่
ปิดงานส่งงานอะไรเงี้ยเออ
สิบกว่าหลังตอนนั้นช่วงนั้นสิบกว่าหลัง
แต่ก็ไม่ไม่คิดว่าจะไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
พอผ่านมาแล้วก็มีงานเข้ามา
ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าฟาดเคราะห์
ใช่ใช่
มาก็
อ่า
ตอนนั้นนะกำลังเขียนแบบงานใหม่อยู่นะ
ครับ
ที่ว่าไม่ได้เนี่ยตอนนั้นเริ่มเขียนแล้วที่ลืมไปเขียนแล้ว
แพงไหม
หมายถึงอะไรฮะ
สร้างบ้านสักหลังหนึ่ง
ก็มันขึ้นอยู่กับขนาดบ้านนะครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ดูสถานที่ด้วยเนาะว่าส่วนใหญ่ที่บางเจ้าเนี่ยลูกที่เขาแคบไงฮะ
พื้นที่
ครับ
สร้างสร้างก่อสร้างยาก
ครับ
อ่า
ตรงนี้เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเนาะเราก็ต้องบวกไปตรงนั้น
ปัญหาของ ของเจ้าของบ้านอยากจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งแต่สิ่งที่กลัวมากที่สุดคือช่างหนีงาน
ครับ อ่า ถูกต้องครับ
ใช่
หนีทำไมครับ
คืออย่างนี้ครับแต่กระผม ผู้รับเหมาส่วนใหญ่เนี่ยไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็อยากได้ งานได้บ้านที่ราคาถูก
อ่า
แต่อยากได้ราคาถูกราคาถูกแต่อยากได้บ้านที่มาตรฐาน
อ่า
อ่า
อ๋อ
อยากได้ของดีแต่ถูก
อ่าถูกอย่างถูกต้องครับแต่ว่า
ใช่
อ่าบางผู้รับเหมาเนี่ยบางเจ้าเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้โทษหมายถึงผู้รับเหมาทั้งหมดมันไม่ได้รวมเนาะ
บางคน
บางคนเออผู้รับเหมาบางคนเนี่ยคือเอางานไว้ก่อน เขารู้แล้วอยู่แล้วแหละว่าไอ้ไอ้ไอ้ราคาที่เขาได้มาเนี่ย
อ่า
มันทำให้จบอยู่แล้วเนาะยังไงก็ไม่เสร็จ
อ่าฮะ
จริง
แต่เขาจะได้เงินก้อนแรก งวดแรกสอง
โอ้
เบิก
งวดแรกอ่า
เบิกก่อน
โอ้จริงๆนะ
ใช่
อ่า
จริงๆผมเมื่อก่อนบ้านที่บ้านผมก็เคยเคยเคยจ้างเอ่อ
อ่าอ่า
ประมาณผู้รับเหมาอย่างเงี้ย
ครับ
ประมาณนี้แล้วก็เคยทะเลาะกันหลายครั้ง เพราะว่าเวลาทำสัญญาก็เหมือนกัน
อ่าอ่า
ปัญหาเดียวกันก็คือว่า
เบิก
อ่าขอเบิกก่อนกี่เปอร์เซ็นต์งวดแรกสามงวดนะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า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 
ใช่
พอของเขาเริ่มจะหมด งวดแรกนะเขาจะเบิก อ่า
อ่า
งวดที่สอง
อ่า
พองวดที่สองได้ไปเท่านั้นแหละงวดที่สามก็ทิ้งแล้ว
นั่นไง
เพราะว่ากำไรกำไรเขาเขาได้ไปแล้ว
หมดแล้ว
อ่า คืออย่างนี้
แล้วของก็มาไม่ครบแล้วก็ทิ้งงานเลย
อ่าถูกต้องครับคือเขารู้อยู่แล้วคือเรารู้อยู่แล้วว่า
เนี่ยเป็นอย่างนั้น อ่า
ราคานี้ที่ได้มาเนี่ยยังไงก็ทำบ้านไม่จบ
ใช่
รู้อยู่แล้ว
อะไรก็ อ่ารู้อยู่แล้ว
มีในใจอยู่แล้ว
ใช่นี่แหละคือคือไอ้ผู้รับเหมาพวกเนี้ยทำให้ผู้รับเหมาที่ดีๆเนี่ยไม่มีงานทำ
อ่า แล้วเจ้าของบ้านจะรู้ได้ไง
แล้วเจ้าของบ้านจะรู้ได้ยังไง
ว่าราคาเนี่ยที่เขาตีมาเนี่ยโอ้ยทำไมถูกจัง
อ่า
แล้วมันมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
ผมว่า ผมว่าเจอเจอแบบ เทคนิคเนาะ
อืม
อืม
ของคนไป เอ่อคุยในเรื่องของว่าพี่ขอเบิกก้อนนี้ก่อนเดี๋ยวผมซื้อของมาก่อน
อืมอืม
แล้วก็เอาตังเอาตังก้อนสอง
แต่ แต่แต่ของมาไม่ครบเสร็จหลังจากนั้นนะ ค่อยจ่ายค่าแรงช่างเลี้ยงเลี้ยงงานไป
อ่าอ่า
พอเริ่มไม่ไหว เริ่มไม่มาแล้ว
อ่า
เพราะว่าเงินก้อนนั้นได้ไปแล้ว
อ่าครับ
และได้ทิ้งสัญญาไปแล้วไปเลย
เผลอใจลูกน้องหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อันนั้นคืออย่างนี้อย่างนี้เร็ว
อ๋อจริง
อันนั้นคือผู้รับเหมาที่ว่าไม่ดีว่างั้นเถอะ
อืมผมผมเคยเจอตัว
อ่านะฮะของผมใช่ของผมได้วิธีการเบิกเงินประมาณนี้ตั้งงวดผมจะทำอยู่ห้างวดถึงหกงวดเนาะ
ครับ
บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ราคาบ้าน
ครับ
ถ้าราคามันสูงเราก็ทำแปดงวดเก้างวดสิบงวดก็แล้วแต่
อืม
นะครับ
อืม
วันแรกผมจะเบิกประมาณยี่สิบแล้วแต่
อ่า
งวดแรกเนี่ยเราต้องลงของอะไรบ้างเนาะเพราะฉะนั้นอย่างผมเนี่ยผมไม่เอาเงินผมไปซื้อของลงอยู่แล้ว
อืม
อืม
ครับผมจะคุยกับลูกค้ารู้เรื่องเลยแต่ หลักฐานมันมีอยู่แล้วไง
แต่แต่แต่คุณหนึ่งเชื่อไหมว่า เอ่อสิ่งที่คุณหนึ่งมาตั้งแต่ต้น
ครับ
จนถึงปัจจุบันเนี้ย มันไม่ไม่มีอะไรสามารถมาทำลายคุณหนึ่งได้ตลอด
อ่าครับผม
คุณหนึ่งล้มก็ลุกได้
ครับ
เพราะว่าหนึ่งด้วยความตรงไปตรงมา
อ่า
ความชัดเจน
ชัดเจน
อ่าครับถูกต้องครับ
นั่นแหละ
ซื่อสัตย์
เออ
ซื่อสัตย์
ใช่ไหมชื่อ
ด้วยอาชีพเรา
ซื่อกินไม่หมด
ชื่อชื่อชื่อ
หมดกินไม่นาน
อะไรนะ
ชื่อ
ชื่อบริษัทเหรอบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้าง
ใช่
บ้านดีๆ
จำกัดบ้านนี้ดี
อ่า คือเขาก็ส่งมอบกันตรง
อ่า
ตรงตามสัญญา
ไม่เคยเบี้ยว
อือฮึ
ไม่เคยเบี้ยวงานไม่เคยทิ้งงาน
งานไม่เคยหนีงาน ไม่เคยเบิกเกิน
ผมว่าชื่อเสียงมันยืนยันอยู่ในตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นใครจะไปทำอะไรคุณหนึ่งไม่ได้
หลังไหนขาดทุน ผมก็ดันจนจบ ยอมยอมขาดทุน
ขาดทุนเพราะอะไร
ขาดทุนเพราะอะไรหนึ่ง วัสดุมันขึ้นไง
อ๋อราคาวัสดุมันสวิง
ถูกไหมฮะ อ่า ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยจะยื่นกู้
อ่า
กว่าจะกว่าบางเจ้าเนาะบิลลี่ห้าเดือนหกเดือน
ครับ
ไอ้ห้าเดือนหกเดือนเนี่ยธนาคารอนุมัติสร้างแล้ว
ครับ
แต่เราทำสัญญาเมื่อห้าหกเดือนที่แล้ว
อืม
แล้ววัสดุขึ้นทุกวัน
อื
นี่แหละ
ม
มันก็มีการขาดทุน
นี่
ราคามันขยับ
ช่วงนี้คุณจักรบุ๋มจะต่อเติมอะไรบ้างครับ
ผมว่าไม่ต่อเติมว่าจะต่อตอง
ต่อต่อ
จะฟังเพลงต่อตอง
ต่อสองร้านนี่ไม่ต่อเติมแล้ว
อ๋อ
ไลน์ไม่ต้องแล้วไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วเดี๋ยว
ใช่ไหม ร้านไม่ต้องอะไรไหม
เออ
รอเดี๋ยวรอที่ใหม่
โอ
ครับ
เพราะตั้งใจที่จะเนี่ยเดี๋ยวพอที่นี่มันโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะ
้ โอ้
ไปสร้างบ้านมีที่สักแปลงหนึ่ง
ต่างจังหวัดนะ
อาต่างจังหวัดต่างจังหวัด
นี่นี่ถามจริงช่วงนั้นกินอาหารเม็ดเป็นไงบ้าง
อะไรนะ
ช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่แบบว่าไม่มี
ช่วงที่ช็อตช่วงที่ช็อต
อาจจะช่วงนี้ช็อตได้มีอาหารไม่กินแต่ปลากระป๋องอะไรก็มึงเนี่ย
เออ ปลากระป๋อง
ไม่นี่ไม่กินอาหารเม็ดนี่เขากินอาหารน้ำ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว กูจะแค้ไม่ถึงไม่ไปเข้าโรงพยาบาลเพราะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยพาไปกินอยู่กับปากอยากอยู่ไอ้เหี้ยไปแลกแดกเหล้าขาวไอ้แจ๊คแม่เข้าโรงพยาบาลเลยกู
ไปกินเหล้าผีไง
เออ
ไปกินเหล้าผีก็เรียบร้อย
ใช่
ท้องเสียเหรอหรือผีทำ
ไอ้เหี้ยเข้าโรงพยาบาล เอาซียูเลยกู
เอาจริงเหรอโอ
จะตายไปกินเหล้าผีไง
้
แล้วทำไมเหล้าขาวทำไมเหมือนน้ำเปล่าวะมันไม่มีกลิ่นนี่อะไรนะมันไม่มีกลิ่นเลย
กระดกกระดกเลยกระดก
ไม่เขา
นี่นี่นี่มารอบนี้นี่ทำไมหล่อขึ้น
ผมหล่อทุกวันอยู่แล้วครับ
ไอ้เดี๋ยวเขาจะชมแว่นเขาโอ้ย
เจ็ดโดนึกว่าหน้าตากู
อ้าวเต๋อรู้ทัน
อ่ะ
อ่ะใครสนใจทำบ้าน
ครับ
กับพี่หนึ่ง
อ่า
นะครับ
เบอร์โทรเบอร์อะไรครับพี่หนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งเบอร์โทรเบอร์อะไรนี่ตรงนี้เลย
ศูนย์
มองกล้อง
ต้องบอกว่าบริษัท
แปดหนึ่ง ไปศูนย์แปดหนึ่ง
ต้องโดน
โอ้
ไม่ทำงานเลย
ไอ้เหี้ยเรือ
ต้องโดนสักที
บริษัทบ้านดี
ศูนย์แปดหนึ่ง
บ้านนี้ดี
บ้านนี้ดี
อ่า
บริษัทบ้านนี้ดีครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง สี่ศูนย์สามห้าแปดหกเก้าครับ
เออ
อ๋อ
นะครับก็ท่านใดสนใจเนาะก็กินกลางมานะครับส่วนวันนี้
ก็ ก็อยากจะ
อ่ะ
แสบว่ะ
ให้อ่าผมผมอยากจะให้กำลังใจคุณหนึ่งด้วยแล้วก็อยากจะให้คนที่ติดตามในอ่า
อ่ะ
คอนเทนต์ทุกคอนเทนต์ที่คุณหนึ่งทำเพราะว่า เอ่อจากที่ผมเห็นแล้วแกก็เป็นคนตรงๆเนาะ
ครับ
คนที่รักในคำมั่นสัญญาเพราะฉะนั้น
ครับ
แล้วพี่ริวพี่ริวตอนนี้พี่ริวทำอะไรบ้าง
ผมอะครับตอนนี้ก็มาถ่าย
ชีวิตส่วนตัวเลย
ผมก็ตอนนี้กำลังปวดหัวครับ
ไม่ใช่ สงสัยต้องโดนอีกแล้วมั้ง
หัวนี่คือไอ้นี่
เอาเอาทั้งหมดเลย
อ่ะตอนนี้อยากรู้ผมอยากรู้ในฐานะที่ผม
คือ ครับ
อ่า
เป็นแฟนคลับพี่ริว
ครับก็ผมอ่าที่ผ่านมาเนี่ยผม ที่หายไปนะครับก็อะไรก็ ก็หายไปแล้วกันเอาปัจจุบันก่อน
อ่า
จ้างมันเอาเอาปัจจุบันดีกว่า
ว่า ปัจจุบันนี้ผมก็มีการขายออนไลน์
ขาย
นะครับ
อืม
ออนไลน์
พยายามที่จะทำคอนเทนต์หรืออะไรในใน TikTok
อ่ะ
อืม
แล้วก็ลงในตะกร้าบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ารายได้มันก็ไม่ได้เยอะ
อ่า ครับ
แต่แค่ว่าตัวผมเองเนี่ย คือวิธีคิดผมจะไม่เหมือนเดิม
อืม
อืม
คือเมื่อก่อนเราจะใช้เงินในการซื้อ
อ่ะ
แต่ทีนี้เราใช้ใจซื้อ
นี
อื่ ม
อ่าอย่างเช่น
ที่ร้านมีมีอาหารหมาไหมอาหารเม็ดอะไรพวกนี้มีไหม
ไม่มีฮะ
อ๋อไม่มีเนาะโอ้เสียดายจังจะได้อุดหนุน
ครับ
เออไอไอ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกตรงมึงยัดเยียดให้กูกินอาหารไม่ได้ ยัดเยียดกูจังเลย
ไม่ไม่เอาลืมต่อครับต่อ
ก็ก็มีมีขายนาฬิกามือสองอย่างนี้
เขาจะเออเขาปลูก
อ่า
อย่างนี้ก็ขาย
อ่า
อ่าอย่างนี้
เช้าโก้เย็นแก้
อ๋อนี่เหรอ
นี่โลอันนี้โล
อ่า
โล
เดี๋ยว
โล
โลโล
เดี๋ยวอันนี้เหรออันนี้
เหล็กโลเหล็ก
ทอง
อันนี้
อันนี้ก็โล
โลอะไร
ไม่ถึงไม่ถึงโลหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็มี มีมีขายนาฬิกามือสองแบบว่าในยุคของเรโทร
อ่า
อ่าเก้าศูนย์
ครับ ยุค เก้าสิบยุคเก่าๆอะไรอย่างนี้
อ่า ครับ
อ่าเราก็ขายมีเสื้อผ้าขายมีเอ่อพวก อ่าบางทีผมไปบางแสนนึกคลึ้มขึ้นมาอยากจะขายไอ้
ฝนตกอ่ะ
อะไรข้าวข้าวหลาม
ข้าวหลามก็ไลฟ์สด
อ่าอยาก อะไรอย่างเงี้ยคือคือคือผมก็ประมาณแบบทำขำๆ
รับหิ้ว
อ่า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 
เล่นๆนะครับหลักๆเออ
เห็นอยู่เห็นใน TikTok อยู่ดูอยู่ดูอยู่ครับ
แต่ส่วนส่วนใหญ่แล้วผมจะแนวแบบ ท่องเที่ยว
อยู่ในกรุงเทพเป็นหลักไหมตอนนี้
อืม
สมมุติ เอ่อสมมติผมมีเงินอยู่สองพันนี่ผมไปได้ถึงเชียงใหม่
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงๆครับ
กูยังไม่พ้นลาดพร้าวเลย
คือผมมีวิธีการไป
คือเหมือนอารมณ์
ในรูปแบบประหยัด
อารมณ์แบบ backpack
ถูกต้อง
ไปแบบนั้นเลย
ใช่แล้วก็
เออ
แล้วก็เออเขาเรียกว่าไปตายเอาดาบหน้าผมจะผมจะสนุก
นะฮะ
กับชีวิตแบบนั้น
ครับ
พี่ชอบ
ผม เมื่อก่อนคือสมมติว่าคุณจะมีเงินอยู่ประมาณ แสนหนึ่ง
อืม
ครับ
คุณก็โอเคนั่นคือเงินเต็มเต็มถัง
อืม
น้ำมันเต็มถังไปได้หมด
อืม
อืม
แต่ผมมีความรู้สึกว่า โอ้ ถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนสมัยก่อนเราก็ไม่รู้ค่าของการที่จะ
ค่าของเงิน
เออ เราต้องคิดนะเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นว่าเฮ้ย
อืม
ไปจากจุดนี้ไปตรงนี้ใช้เงินเท่าไหร่วะ
อืม
เออว่าประมาณร้อยกว่าบาทโอเคไปรถไฟ
อืม
เออ
ผมก็ไปรถไฟ
คุณจะประหยัดกันบ้างพวกมึงอ่ะ
นั่งรถไฟไป
ใช่ อย่างผมจากกรุงเทพไปใต้สองร้อยที่สองร้อยยี่สิบกว่าบาทเอง
อ่ะ
รถไฟ
เออคือ ผมแนวนี้แล้วอะผมแนวแบบไม่ได้ไปยึดติดว่าต้องมีรถเป็นของตัวเอง
เรียกว่าเป็นการใช้ชีวิตตอนนี้
มันกำไรชีวิตแล้ว
อ่า
เพราะว่าผมถือว่าใช่ไหมเราก็รุ่นนี้แล้วถือว่าผ่านอะไรมาเยอะแล้ว
ใช่ใช่
ครับ
อีกอย่างหนึ่งพอกลับเข้ามาเป็นเป็นเป็นประเด็นข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ก็ดีใจที่ได้มาเจอ เอาได้เวียนมาเจอกันอีก
ดีใจพวกเราก็ยังให้กำลังใจ่พี่ริวกันอยู่แหละ
ใช ครับ
อ่า
นะครับเป็นกำลังใจพี่ริวเสมอเลย
อ่า แต่เดี๋ยวนี้ผมจะเดินสายแบบอืมเสิร์ชธรรมะธรรมโมนิดหน่อย
เข้าวัด สวดมนต์
เข้าวัดสวดมนต์เพราะว่า
ว่างๆก็ส่องพระใช่ไหมฮะว่างๆก็
แน่นอนนะเมื่อกี้คุณจำยังส่องเลยแล้วก็เอาพระมาฝาก
อืม ให้พระผมมาเมื่อกี้ได้พระบูชาแล้วสบาย
นะครับ
ผมหลายองค์แล้วนะ
เหรอ
งวดก่อนก่อนมามาเจอกันให้
อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยคนคนที่สวดมนต์ไหว้พระก็จะถือสัจจะความจริงเป็นที่ตั้ง
อืม
อีกอย่างหนึ่งเวลาผมจะคุยกับใครผมจะคุยแต่ความจริงเพราะฉะนั้นมาเจอคุณหนึ่งคุณหนึ่งก็ ทำอะไรตรงไปตรงมา สัญญงสัญญาเห็นก็ ก็ส่งมอบกันตรงไปตรงมา
ครับ
คนที่ พูดตรงมันไม่มีอะไรต้องกลัว
อ่าครับผมครับผม
ใช่ไหมคนพูดความจริงทุกอย่างมันไม่ต้องกลัวใครเพราะว่า
ครับ
ของแท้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 
เราไม่ต้องเออของแท้
แค่
ของแท้
ใช่ป่ะ
สาธุ
ผมก็อวยพรให้คุณหนึ่งนะจริงๆ
ครับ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 
อวยพรให้คุณหนึ่ง
ขอบคุณขอบคุณ
มีลูกค้าเยอะๆ
ครับครับ
อ่า
ครับถ้าใครอยากสร้างบ้านใครอยากจะเออเออหาบริษัทดีๆมาก่อสร้างหรืออะไรเงี้ยก็แนะนำมาที่
ครับบริษัทเล็กๆบริษัทเล็กๆอ่า
ตั้ง ผมตั้งใจไว้แล้วถ้าเนี่ยถ้าผม ทำตามฝันผมสำเร็จผมให้พี่หนึ่งเป็นคนสร้างบ้านให้
อ่าอ่า ได้เลยครับครับผม
ฝันว่าอะไรครับ
ฝันว่าผมจะมีบ้านเล็กๆอยู่ในสวนสักหลังนึงเดี๋ยวให้พี่หนึ่งสร้างให้
อย่าบอกให้เอาเสาเดียวอ่ะ
เนี่ยกำลังจะไปสร้างบ้านพี่ตุ๋ยนะ
แป๊บ
นี่ ผมกำลังจะไปสร้างบ้านพี่ตุ๋ยดอกกระโดนอ่ะ
เอาเหรอ
ที่อุทัยธานีเนาะอุทัยธานี
เออใช่ใช่
ไทยเหรอ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
ที่พี่ตุ๋ยไปซื้อที่ไปแล้วก็เตรียมที่จะเริ่มแบบแล้วนี้
นี่แล้วแล้วแล้วคุณหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ในเอ่อพรรคพวกอยู่ในวงการตลกเยอะครับ
เยอะ
แล้วรักเขาด้วยนะ
แค่แค่ผมเห็นเขาดูแลสองตัวนี้นะผมก็
แล้วก็ไม่ไม่
สองตัวสองคนก็ได้มั้ง
ผมก็ดีใจแล้วนะ น้อยคนนะที่แบบเอ้ยจะหาคนที่แบบ เนี่ยดูแล
เฮ้ยนี่บริการนะ
อ๋อ
ฮะ
อ่าบริการ
สามวันสี่วัน
ถามจริง
คิดถึงพวกมันแล้ว
คุณสู้
ถ้าผมไม่โทรไอ้นี่ก็โทรมาแล้ว
อ่ะครับ
วันนี้ก็ขอบอ่าอีกแล้วอ่าอีกแล้ว
อ่า
อ่ะเยอะ
วันนี้ขอบคุณริวเนาะขอบคุณจักรบุ๋มด้วยครับ
ครับ
ครับครับ
ที่มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้เกียรติมาในช่องเรา
ครับ
ครับ
เนาะก็จะได้ใครว่า
มาเยี่ยมมาเยียน
มาเยี่ยมเยียนกัน
นี่
เนาะ
ดูอย่างเดียวไม่ได้ต้องกดติดตาม
อ่าถูกต้องค่รับ
อาแล้วก็กดหัวใจให้กำลังใจคุณหนึ่งด้วย
อ่ะ ครับผม
ครับ
อ่ะนะครับเช่นเคยครับอย่าลืมนะครับบ้านนี้ดีชาแนล นะฮะบ้านนี้ดีชาแนลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา
ครับ อ่
นะครับแล้วก็
ทำคลิปเรื่อยๆ
า
ครับผม
ครับ
แล้วก็อย่างหลายๆท่านรู้เนาะอย่างสองคนที่ก็รู้ว่าผมเปิดบริษัทรับสร้างบ้านอยู่
ครับ
นะฮะบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิก
อ่ะ
และก่อสร้างโอเค
และก่อสร้างจำกัดนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับพวกเราไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะอ่ะ
กดกดติดตามกดติด
วันคืนที่เนิ่นนาน อาจผ่านชีวิต คน อาจเพียงใจคนให้เวียนหมุนไป ทำเราจากกันห่าง จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น ฉันขอเป็นคนที่รักเธอยิ่ง กว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้ถึงวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิต และหัวใจ